สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยนะคะขี้ไก่สวนยางนะคะนี่ ปุ๋ยอินทรีย์นะคะของเชฟช้อยนะคะ ทุกคนค่ะนี่ วันนี้แม่ก็มาใส่ปุ๋ย สวนยางนะคะ หลังจากที่เราตัดหญ้านะคะ เอาไปครึ่งนึงนะคะ อีกแบ่งหน้าที่กันนะคะ อีกคนนึงตัดนะคะ แล้วก็ ปวีนาก็เป็นคนใส่ปุ๋ยนะคะ วันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยขี้ไก่กันนะคะ นี่ถุงสีเหลืองๆนี่นะคะ ทุกคนค่ะปวีนาขอตัวแบบใส่หมวกก่อนนะคะ เพราะว่าปุ๋ยขี้ไก่มันอัดแห้งนะคะ มันก็จะเป็นฝุ่นเป็นอะไรนะคะ แต่รับรองว่า ใส่ ปุ๋ยขี้ไก่แล้วนะคะ อันนี้รับรองว่ายางไม่เป็นเชื้อรานะคะ เพราะว่า ผ่านการฆ่าเชื้อ อบแห้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่แล้วใบจะเขียวก็ดีสวยงามนะคะ น้ำยางไหลเยอะนะคะทุกคนค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ ส่วนผสมนอกจากปุ๋ยเคมีแล้วก็นี่นะคะ วันนี้ก็แนะนำนะคะ มาแนะนำนะคะ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ นี่เราก็เริ่มแกะกันเลย ปีที่แล้วก็ใส่นะคะ ทุกคนค่ะ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ ปีนี้ก็ใส่เพราะว่า มันดีนะคะ ใบยางสวยดีแถมยังใส่มาแล้วนะคะไม่ ยางไม่เป็นรานะคะ ก็แล้วแต่คนนะคะ แต่ ปีที่แล้วเราใส่แบบ กระจายนะคะ ทุกคนปีนี้เราจะใส่รอบโคนไปเลยนะคะ แบบนี้ใส่แบบหนาๆไปเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหม เม็ดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นี่ นี่ ใส่ก็ แล้วแต่คนชอบแบบไหน วันนี้เราก็จะใส่แค่ตรง โคนต้นนะคะ วิธีของเราปีนี้ แต่ละปีเราใส่ปุ๋ย เปลี่ยนแปลงวิธีตลอด เราก็ใส่แบบนี้ไปเลย หนาๆไปเลยนะคะ นี่เราก็มาเติมปุ๋ยก่อนเมื่อกี้เราใส่นานแล้วมัน จะหมดละ อุปกรณ์เราก็นี่นะคะง่ายๆนะคะทุกคนค่ะถ้วยยาง ใช้อุปกรณ์เท่าที่มีนะคะ แล้วก็ เราใส่ปุ๋ยเพื่อเตรียมตัวนะคะ จะเปิดหน้ายางกันทุกคน มาดูอย่างนี้เลย วันนี้นะคะไม่แดดแต่ว่า อากาศอบอ้าวร้อน นี่เราก็ใส่กระเป๋งอย่างนี้ไปนี่ โอ้ไปไปไป ไปดูดิด้วยกัน ดูนะคะ ดูตั้งแต่ต้นนู้นเลย ทุกคน การใส่ปุ๋ยนะคะเหมือนกันก็เหมือนกับการที่เรา กินข้าวนะคะต้นยางต้นไม้ก็เหมือนกันนะคะ เขาก็จะเหมือนกันได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ ต้นเขาก็จะสมบูรณ์เหมือนเรานะคะถ้ากินน้อยก็ ไม่ค่อยโตเหมือนคนเรานะคะนี่วันนี้ก็มาบำรุงต้นยางกันนะคะ เรารถไปด้วยดีกว่านี่ รถเรา อันนี้ เดินกลับไปกลับมาไม่ไหว เหนื่อย ไปเลยนี่ทุกคน ไปอย่างนี้เลย คนเนี่ยปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเราก็แอบเปลืองเหมือนกันนะคะนี่ ใส่ได้แถวเดียวนะคะ หมดไปครึ่งถุงแล้ว เพื่อเราอยากให้ต้นยางของเราสวยงามน้ำยางไหลเยอะๆนะคะ ทรัพย์กำลังทรัพย์ที่พอนะคะก็ซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่เพิ่มนะคะ ต้นยางเราก็ จะยิ่งสวยนะคะใบก็จะยิ่งสวยน้ำยางก็ ยิ่งไหลดีๆนะคะเพราะว่าเราได้บำรุงเขาเต็มที่นะคะ แต่เรา กำลังทรัพย์เราไม่พอเราก็ใส่แค่ นี่นะคะ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็โอเคแล้วนะคะ ที่สวยที่สุดก็คือ หญ้านะคะเพราะว่าฝนตกมาทีไรนะคะหญ้าก็ขึ้นสวยตลอดเลยเขียวมาก ทุกคนเดี๋ยว ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะใครที่เข้ามาดูคลิปของปวีณาก็ กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้กำลังใจปวีณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะทำงานก่อนนะคะบ๊ายบาย